อย่างอีกอ๋อ ดูซิกินนมน้อง ของตัวเองน่ะไปซื้อในไอ้นั่นเป็นลิตรมากินลูกอันนี้หมามีซื้อมาไว้ให้หนูเจส
ก็
กินจังสิผู้ใดวะกูกับทุกตายซะนั่นตัว
โอ้มาไม่
ให้กินมื้อนี้
ครับนี่
กินอะไรกินตื่นขึ้นมากินนมไป4
น้อง
กล่องแล้ว โคตรคน แล้วหนูรู้ไหมว่าการที่หนูกินอะไรเยอะๆมากๆอ่ะ
อืม
มันจะทำให้แพ้นะ รู้ไหมนี่คือเรื่องจริงนี่คือสาระ สมมุติว่าหนูกินอ่ะอย่างกินนมมากเกินไปอ่ะ มันจะทำให้หนูเป็นอ ลเลอร์จี้ได้นะแล้วก็มันจะแพ้พวกแบบนี้ได้
อือ
จริงไหมคะทุกคน
จริง
กินนี้อย่างที่แบบว่าเรากินอะไรเยอะๆออสตินตื่นขึ้นมากินไป2 กล่องก่อนตอนนี้ถือออกมาอีก2 กล่องแล้ว แล้วจากน้อยอีกนะคะกินเบิดมือหอดมือคำ จริงนะคะทุกคนกินอะไรที่แบบว่าฉะนั้นมนุษย์คนเฮาเนาะมาเจ้าเนาะมันจะต้องมีความพอดี หนูต้องฟังแม่เด้เรื่องนี้ถ้าเกิดว่าหนูกินอย่างหลายๆเกินไปน่ะ บาดนี้
อ๋อ
มันไม่ได้ไม่ใช่ว่าแม่ห่วงนะลูกไม่ได้ห่วงเลย ไม่ได้ห่วงแต่ว่า หนูจะต้องมีความพอดีให้ชีวิตของเราอ่ะมันสมดุลเพราะว่า
เราต้องเห็นนะโอ๊ตดื่มหนึ่งวันใช่ไหมที่เมืองนอกโอ๊ตดื่ม5 ลิตรนม5 ลิตรนะหมดเลย
ไม่ได้ทีเนี้ยมันตอนนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแต่หนูคอยดูนะมันส่งผลต่อระยะยาวเด้ชีวิตคนเฮาจริงแมนบอมเจ้าขอบคุณนะคะ
จริง จริงเราจะมีหลายคนบอกแล้วอย่าดื่มนมเยอะ
ดื่มเยอะเกินไป
ที่เมืองนอกดื่มเยอะเกินไป
เนี่ยดื่มเยอะเกินไปมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ดี อีหลีแมนบอขอบคุณนะคะ มักฟังแม่บีเบาขอบคุณนะคะ แม่ไม่เคยห่วงเลยการกินเนี่ยแต่แม่อยากให้หนูกินในความพอดี เจสสิก้านะก็คือไม่ดื่มนมเลยไม่ดื่มเลยแม่ก็เลยซื้อมาไว้ให้เขา นะคะซื้อมาไว้ให้เขาเพื่อที่จะให้เขาได้ดื่มนมแล้วแม่จะให้เขามาดื่มต่อหน้าแม่วันละ2
อืม
กล่อง เนาะมาเจ้าเนาะมือละ 2 กล่อง
แต่มาไม่ได้ขับรถขับน้องไปโรงเรียนอ่ะโอ้มาไม่ น้องไม่ได้หยุดพูดเรื่องนี้ตั้งแต่บ้านถึงโรงเรียนเลยอ่ะ ก็ต้องขับรถ
มันบ่นเหรอ
แม่เราก็ต้องขับรถเพิ่งตื่นมาก็ต้องขับรถฟังมาเย็นบนอีกตอนเช้าบอก yes oh yeah yeah เราก็ทำอย่างเงี้ยแหละ yes okay yes yes
มันบ่นเรื่องแม่ให้กินนม เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะให้ เดี๋ยวกลับมาจากโรงเรียนจะให้กินต่อหน้าจะไม่ให้มันถือแล้วก็เดินไปไหนล่ะแล้วมันกินหมดไหมอ่ะ
บอกหูแล้ว
แล้วนมอยู่ไหน
บอกหูแล้ว
บ้า เหมือนกันค่ะไม่เห็นมันแพ้
อะไรมาไหม
มีคนบอกว่า ตอนที่มามีบอกว่ากินนมเยอะอ่ะมันจะเกิด allergy มันจะเกิดอาการแพ้ใช่ไหมแล้วมีคนคอมเมนต์มาบอกว่าผัวพี่มันกินเบียร์ทุกวันไม่เห็นมันแพ้
ก็ถูกเหมือนกันนะเอ้า พวกเราชอบคอมเมนต์นี้มากเลยแสดงว่าคุณกินนมได้เยอะแต่
ในเฟซบุ๊กบอก แล้วทีนี้ก็เลยมีคนบอกว่าจริงค่ะไม่เห็นมันแพ้ หามันเอ้ย ผัวพี่กินเบียร์เยอะไม่เห็นมันแพ้ อีหลีอ่ะอย่ามามันส่งผลระยะยาวนางบีก็บอกอยู่นั่นเด้ นางบีบอกอยู่ว่ามันส่งผลระยะยาว